นะ วันนี้ไปบ้านนายนะ
อืมไม่ได้จริงๆอะชมพู่ก็เดี๋ยวไปทำงานที่ร้านอาหารนั่นแหละเลิกเรียนแล้วก็ไปพร้อมกันเลย
ไม่เอา ร้านอาหารมันคนเยอะ ทำอะไรไม่ค่อยสะดวก
บ้าร้านอาหารก็โต๊ะก็ตั้งกว้างทำโครงงานอะไรก็ได้อยู่นะ
ก็เผื่อมีทำอย่างอื่นไง
นี่พี่มาโรงเรียนไม่ปลุกหนูเลย
เอย เออเออ
หึปลุกอะไรอ่ะ
อืมนั่นดิน้องปลุกอะไรพี่กับน้องเราไม่ได้รู้จักกันซะหน่อย
นี่ อะไรของหล่อนฮะ
อ๋อ นี่ไม่รู้จักกันจริงเหรอพี่ เมื่อคืนน่ะเรายังนอนกอดกันทั้งคืนเลยนะ
เออเอ้ยนอนกอดอะไรบ้าไปแล้ว
เอ้า หรือว่าพี่จะให้หนูพูดมากกว่านี้
เอ้ยพอพอพอเลิกเล่นได้แล้ว
อีคิว นี่มันอะไรกัน บอกมานะ
เอ้ยไม่มีอะไรคือน้องคนนี้เขาเป็นน้องที่รู้จักกันน่ะ
แล้วอะไรนอนกอดอะไร
นอนกอดอะไรน้องมันก็พูดไปเรื่อยมันก็หยอกเราเล่นไง
แน่ใจนะ ว่าอีคิวกับน้องเขาไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นอะหรือว่ามีอะไรที่ฉันไม่รู้อีกบอกมานะ
มีดิพี่ ก็จริงๆแล้วอ่ะ หนูอ่ะอยู่
อยู่บ้านใกล้ๆกันน่ะอืมใช่อยู่บ้านใกล้ๆกันแต่ต่อจากเนี้ยบางทีน้องเขาอาจจะต้องไปอยู่ไกลๆแล้วแหละ
แค่อยู่บ้านใกล้กันจริงๆหรอ แล้วทำไมถึงได้สนิทกันขนาดนี้อ่ะ
เอ้ยไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นก็รู้จักกันผ่านๆน่ะรู้ว่าฉันคืออีคิวน้องเขาชื่อว่าไข่มุกแค่นี้เอง
อืม แค่นั้นจริงไหมนะ
ไข่มุก
จริงค่ะ รู้จักกันแค่นั้นเอง
อืมใช่แล้วแค่นั้นแหละ
ถ้างั้นก็โอเค
ฉันว่าเรารีบขึ้นห้องเรียนกันดีกว่านะไปไปกันเถอะ
อืมปะ
นี่เธอฉันตามหาเธอตั้งนาน
หึตามหาฉันทำไมอ่ะ
ฉันอยากจะขอจีบเธออะ
เอ้ย
เอ้าอีคิว กลับมาทำไมเนี่ย
เออรอแป๊บนะชมพู่
หึรออะไรอ่ะ
นายบอกว่าอะไรนะ
ฉันอยากจะมาขอลองจีบเธอได้ไหม
เออแล้วฉันควรตอบไงดีเนี่ย เกิดมาก็ไม่เคยมีใครมาขอจีบแบบนี้ด้วยดิ
เธอก็ต้องตอบตกลงให้ฉันลองจีบเธอดิ จะได้รู้ไงว่าเธอจะชอบฉันไหม
แล้วต้องทำไงต่ออ่ะ
ถ้าเกิดว่าเธอใช่ไหมอนุญาตให้ฉันจีบเธอได้ เธอก็ต้องเอาเบอร์เธอมาไลน์เธอมาเฟซเธอมา เสร็จปุ๊บเลิกเรียนแล้วเย็นเนี้ยไปเดทกับฉันด้วย
เออไปเดทด้วยเหรอ เดทยังไงที่ไหนอ่ะ
โอ้ยก็แบบไปดูหนังกันไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวฉันไปส่งเธอบ้านนะ
เออแต่ฉันต้องไปด้วยเหรอ
เอาก็ฉันจะจีบเธอถ้าเธอไม่ไปกับฉันแล้วฉันจะเอาใครไปอ่ะ
เออแต่ว่า
ไม่ต้องแต่หรอกนะเอาเบอร์มาก่อนเลย
<coughs> คงให้นายไม่ได้หรอก
อีคิว มายุ่งอะไรกับเขาด้วยเนี่ย
นั่นดิพี่เกี่ยวอะไรกับพี่ด้วย
ก็ไม่เกี่ยวได้ไงไข่มุกอ่ะ น้องสาวฉันเว้ย
เอ้าไหนบอกว่าแค่รู้จักกันผ่านๆ
เออฉันล้อเล่นอ่ะจริงๆไข่มุกเป็นน้องสาวฉัน
เป็นน้องสาวจริงๆเลยเหรอ
ไม่จริงหรอกเป็นน้องสาวแถวบ้านอ่ะ
ถึงอย่างนั้นก็ยังไงก็เป็นน้องสาวฉันแล้วอ่ะเพราะอย่างงั้นฉันไม่อนุญาตให้นายจีบน้องสาวฉัน
เฮ้ยพี่มากเกินไปหน่อยไหมเป็นแค่พี่ชายที่รู้จักกันจะมาห้ามแบบนี้ได้ไงฮะ
นั่นดิหนูจะให้ใครจีบหนูจะให้เบอร์ใครมันก็เรื่องของหนูป่ะพี่คิว
ก็ใช่แต่พี่ไม่ให้ไงพี่ไม่อนุญาต
นี่แล้วพี่จะมาห้ามหนูได้ไงฮะ
ก็ไข่มุกเป็นน้องสาวพี่นะพี่จะห่วงน้องสาวพี่ไม่ได้เหรอ
แต่หนูกับพี่เป็นแค่พี่น้องที่รู้จักกันเฉยๆนะ
ไม่สำหรับพี่อ่ะเราคือน้องสาวพี่จริงๆเพราะอย่างงั้นน่ะพี่ไม่ยอมให้ใครมาจีบน้องสาวพี่หรอก
หืมแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ได้แล้วรีบขึ้นห้องเรียนเลยไปไปกับพี่เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
เอาเออเออ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่อีคิว
นี่ หยุดก่อนไข่มุก พี่จะบอกเอาไว้เลยนะว่าเกิดมีผู้ชายมาจีบมาขอเบอร์มาขอเฟซขอไลน์อีกอ่ะให้ปฏิเสธไปเลยเข้าใจไหม
ทำไมอ่ะ
ก็ทำไมอ่ะตอนเนี้ยพ่อแม่เราอ่ะส่งให้เรามาเรียนนะเพราะอย่างนั้นอ่ะเราก็ต้องตั้งใจเรียนก่อนห้ามคิดเรื่องความรักเลยเข้าใจไหม
โหแม่หนูยังไม่สั่งด้วยพี่เลยนะ
ไม่รู้อ่ะถือว่าตอนเนี้ยพี่คือผู้ปกครองของเราพี่สั่งให้เราห้ามยุ่งเรื่องความรักเราก็ต้องทำเข้าใจไหม
หืมอะไรอะพี่อีคิวเริ่มเกินไปแล้วนะเนี่ย
ก็ เขาห่วงเขาอ่ะ
จะมาห่วงได้ไงฮะ
ก็น้องสาวเขาสวยอ่ะเขาเลยห่วงอ่ะ
ไม่ต้องเลยไม่เกี่ยวสักหน่อย
เกี่ยวดี น้องสาวเขาสวยขนาดเนี้ยไม่อยากให้ผู้ชายคนอื่นมาจีบอ่ะนะนะอย่าเพิ่งมีนะ
แล้วทีพี่อะยังมีแฟนได้เลย
อะไรไม่ใช่แฟนพี่ที่ไหน
เอาแล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้อะ
ไม่ต้องหึงพี่หรอกคนนั้นน่ะเพื่อนแต่พอดีพี่จับฉลากได้ทำรายงานกลุ่มกับเขาอ่ะแล้วพอดีพี่ทำไม่เป็นเลยพี่ก็เลยใช้เสน่ห์ของพี่นิดนึงเพื่อหลอกให้เขาทำรายงานแทนพี่ไงพี่จะได้ไม่ต้องทำ
ถึงขั้นห้ามให้หนูบอกใครว่ารู้จักพี่เลยงั้นเหรอ
อืมก็ใช่อะดิก็คนนั้นอ่ะเขาชอบพี่มากนี่ขืนรู้ว่าพี่อยู่กับผู้หญิงคนอื่นเกิดเขาโกรธพี่ไม่ทำรายงานให้พี่พี่ก็แย่ดิ
โฮ้ยพี่นี่มันเลวทุกเรื่องเลยจริงๆนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าเลวเขาเรียกว่าฉลาดต่างหากเออพี่ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่มีเรื่องอยากจะขอเราว่ะคือเมื่อเช้าพี่เห็นเราตากเสื้อในกางเกงในไว้หลังบ้านอ่ะ
เออแล้วพี่จะไปดูทำไมเล่า
เอ้ยยังไงมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วไหมพี่แค่จะบอกเราว่าเอาไปตากในห้องน้ำหรือว่าห้องนอนก็ได้เอาไปตากแบบนั้นพี่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นของเราอ่ะพี่อยากเก็บไว้ดูแค่คนเดียว
โอ้ยพี่อีคิวพี่เริ่มโรคจิตมากเลยนะรู้ไหม
อืมทำตามที่พี่บอกเถอะก็พี่ห่วงนี่
เออ
นะเข้าใจไหมไม่งั้นพี่ไปเก็บมาไว้เองนะ
เอ้ยเข้าใจแล้วหนูไปแล้วนะ
อืม
น้องครับพี่ไม่ชอบหนูอย่าเผลอไปมองใครน้องครับมาน่ารักขนาดนี้ก็หวั่นไหวน้องครับ อีกสักพักจะบอกรักให้ฟังไว้ครับไม่ต้องเขินลองรัก
โอ้ ย ห้องน้ำก็อยู่ไกลอะไรขนาดนี้
เออเดี๋ยวก่อนไข่มุก
หึเอ้าพี่คิวมายืนทำอะไรหน้าห้องน้ำเนี่ย
ก็มาดักรอเราไง
หืยพี่โรคจิตถึงขั้นจะมาดมกลิ่นหนูตอนเข้าห้องน้ำเหรอ
โอ้ยนี่ไข่มุกพี่ไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นด้วย
แล้วจะมาหาหนูที่ห้องน้ำทำไมในเมื่อกลับบ้านไปก็เจอกัน
ก็ไม่ได้อยากเจอแค่ที่บ้านนี่นะอยากอยู่ด้วย24 ชั่วโมงเลยอะ
เออมีอะไรของพี่ก็รีบๆพูดมาได้ไหมหนูจะต้องไปเรียนคาบสุดท้ายอยู่นะรู้ไหม
ว่าแต่ทำไมเราเดินมาเข้าห้องน้ำไกลจังอะ
ก็ห้องน้ำในโรงเรียนน่ะดิเต็มหมดเลยหนูปวดท้องจนไม่ไหวแล้วก็เลยวิ่งมาเข้าที่นี่เนี่ย
เอาแล้วทำไมไม่บอกพี่ถ้าบอกพี่อะพี่จะได้ไปไล่ทุกคนที่เข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็ให้ไข่มุกเข้าก่อนไง
โหไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เออนี่พี่คิวทำไมพี่ถึงได้ทำอะไรแบบนี้อ่ะ
หึทำอะไรหรอ
ก็ที่พี่ตามตัวหนูตลอดแล้วไม่ยอมให้หนูมีความรักแถมยังชอบพูดจาอะไรแปลกๆที่พี่น้องเขาไม่พูดกันถามจริงๆเถอะ พี่คิวพี่ชอบหนูเหรอ
อืมทำไมเราคิดแบบนั้นน่ะ
แล้วพี่ชอบหนูไหมล่ะ
แล้ว เราคิดยังไงพี่อะ
พี่ตอบหนูก่อนดิ
อืมพี่ว่าตอนเย็นเราเปลี่ยนร้านอาหารดีกว่าเนาะไปลองกินร้านใหม่ๆบ้าง
นี่ไม่ต้องเลยตอบคำถามหนูก่อน
เออเอาไว้ตอบวันหลังก็ได้คุยเรื่องอาหารก่อน
ไม่พี่ตอบหนูก่อน
เอองั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวพี่จะตอบนะ <laughs> ไปแล้วนะ
เอ้าพี่คิว <laughs> นี่มันจะมืดแล้วนะไหนว่าเลิกเรียนแล้วเจอกันที่นี่เฮ้ยไม่น่าหลงเชื่อพี่คิวเลย <laughs> กลับบ้านแล้วเจอแน่
ขอบใจมากเลยนะวันเนี้ย
หืม ให้ทำอีกรอบก็ยังได้เลย
โอ้ยไม่ดีกว่าแค่รอบเดียวก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยอะไรกันไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
พี่คิว
อ้าวอ้าว ไข่มุกเดี๋ยวไข่มุกไข่มุกเดี๋ยวก่อน จะไปไหน
ขอบคุณนะพี่ที่ให้หนูมาอยู่ที่นี่อ่ะแต่หนูคิดว่าหนูจะกลับบ้านหนูแล้วอ่ะ
จะกลับได้ไงเราต้องเรียนหนังสือนะ
วันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้หนูจะให้แม่พาไปหาหอใหม่ที่อยู่ไกลโรงเรียนหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เห็นต้องไปเลยก็อยู่กับพี่ก็ได้นี่
ฮะพี่ลืมนัดหนูแต่พาสาวมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
พี่ขอโทษคือเขาไม่ยอมอ่ะเขาบอกว่าต้องให้พี่พามาบ้านแป๊บหนึ่งก่อนแล้วถึงจะทำรายงานให้อ่ะนี่พี่ก็รีบไล่เขากลับบ้านแล้วนะจะได้รีบไปหาเราไง
ไม่ต้องไล่เขาหรอกพี่ไหนๆเขาก็มาแล้วอ่ะให้เขาอยู่แทนหนูไปเลยพี่ต้องนอนกอดทุกคืนอยู่แล้วไม่ใช่หรอก็กอดเขาไปเลยละกัน
ไม่ไข่มุกใจเย็น เราอย่าไปนะอยู่กับพี่เถอะเดี๋ยวรายงานเสร็จแล้วพี่ก็ไม่ยุ่งกับใครแล้ว
ไม่ต้องหรอกพี่ไม่เห็นต้องอะไรขนาดนั้นเลยเราสองคนอ่ะเป็นพี่น้องกันนะไม่มีวันเป็นอะไรได้มากกว่านี้อยู่แล้วอ่ะ
ไข่มุก เราดูไม่ออกจริงเหรอว่าที่พี่ทำพี่รู้สึกยังไงอะเราไม่รู้จริงเหรอพี่ถามจริงเหอะ
ไม่รู้หรอกรู้แค่ว่าพี่คือพี่อีคิว หนูคือน้องเพราะแบบนี้เราถึงต้องมีระยะห่างกันสักนิด
นี่สรุปไข่มุก เราจะไปจริงๆใช่ไหม
อืมต่อไปพี่จะได้พาสาวๆของพี่มานอนกอดที่บ้านได้อย่างสบายใจไงและไม่ต้องห่วงที่โรงเรียนน่ะถ้าไม่มีอะไรจำเป็นจริงๆหนูจะไม่ทักพี่เลย
อืม พี่เข้าใจแล้ว
ลาก่อนนะพี่คิว
ฉันเป็นคนโง่ เหนือใครๆมี รักเธออยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้แค่มันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝัน